สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
ขอต้อนรับมาในช่วงสุดท้ายของ168ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับใครที่เป็นแฟนของมิวศุภสิทธิ์ศิลปินไทยคนแรกที่พาอัลบั้ม365ติด Billboard ชาร์ตถึง5เพลงด้วยกันนะครับรวมถึงควันหลงของคุณแจ๊คกี้ที่เป็นพิธีกรคนหนึ่งในรายการข่าวสามสีแปลงร่างตัวเองเป็นน้องบองบองสุดน่ารักเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กันกับฝ้ายธนวันกับ Star Network เราจะรวบตึงทุกอย่างของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในคืนวันอาทิตย์นี้ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เปิดเรื่องแรกด้วยเรื่องที่เป็นกระแสแล้วก็ใครๆก็พูดถึง นั่นก็คือน้องบองหรือว่ากระบองเพชรที่เต้นหรือว่าร้องเพลงได้ด้วยนั่นเองค่ะ เกิดเป็นกระแสอย่างมากเมื่อแจ๊คกี้นะคะ ได้ทำคลิปคู่กับน้องบอง เรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่รู้ว่าใครชนะกันแน่ค่ะ ขอบอกเลยว่าแจ็คกี้ไม่ได้มีแค่ความสวย แต่ยังพกความฮามาด้วย ช่วงนี้จะเห็นคลิปต่างๆ ออกมาให้ได้หายคิดถึงกัน ซึ่งแต่ละคลิปช่วงนี้ก็จะมีรองคู่เป็นน้องบอง เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซี้กันเลยทีเดียว หลังจากที่ปล่อยคลิปน้องบอง ก็กลายเป็นกระแสในช่วงข้ามคืน จนมีงานจ้างเข้ามาแบบปังสุดๆ ล่าสุดเราเห็นคลิปพี่แจ็คกี้แต่งตัวเขียวเลียนแบบน้องบอง โอ้ย จะบอกว่าเหมือนสุดๆ และ create ยิ่งกว่า จะปังขนาดไหนอะไปดูกันค่ะ
พร้อมแคปนะคะ1 2 3เหมือนไหม
เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นแบบนี้แล้วบอกเลยว่าแซ่บไม่แพ้กันอย่างแน่นอน จะให้ฝ้ายแต่งเขียวทั้งตัวเหมือนสาวแจ็คกี้ก็ยอมแพ้ขอเขียวแค่กระโปรงก็พอค่ะ มาที่เรื่องราวต่อไปกันบ้างดีกว่า ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มคนนี้นะคะ คือแฟนคลับเขาแน่นมาก แล้วก็ความสามารถก็เก่งจริงๆสำหรับหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ค่ะ ที่ล่าสุดได้ปล่อยเพลงออกมา แต่บอกเลยนะว่าดังไประดับโลก เพราะว่าติดบิลบอร์ดนะคะ กับเพลงของเขาถึง 5 เพลงด้วยกันค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานสำหรับอัลบั้ม 365 ก็ได้ขึ้นสู่ท็อป 10 ในชาร์ต และติด Billboard ชาร์ตไปถึง 5 เพลงด้วยกัน นับเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ติดชาร์ตบิลบอร์ดในสาขานี้ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ ด้านแฟนคลับของหนุ่มมิว หลังจากทราบข่าวก็เข้ามาแสดงความยินดี จนมีแฮชแท็ก Mew on Billboard ติดเทรนด์อันดับหนึ่งทันทีในเวลารวดเร็ว ซึ่งทั้ง 5 เพลงนั้นก็มีเพลง Drowning ที่มีเธอ เพลง Let Me Be featuring อัด เพลง More and More เพลง Time Machine และเพลง Missing You ซึ่งได้สาวสวยเสียงดีอย่างน้องส้มมารีมา featuring ด้วย ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องมิว ต้องไม่พลาดที่จะติดตามผลงานดีๆ และส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ ก็ต้องขอส่งกำลังใจรัวๆให้กับหนุ่มมิวนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทำเพลงเพราะๆมาให้แฟนคลับ รวมไปถึงคนไทยอย่างเราได้ฟังกันค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Star Network นะคะ ที่เรารวบตึงทุกอย่างของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะสำหรับคืนนี้ฝ้ายต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนหมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการนี้นะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนอนหลับฝันดีมีพลังที่จะตื่นไปทำงานในเช้าวันจันทร์พรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ